สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมสายทิพย์ทองประธานกลุ่มทอผ้าแม่บ้านสามหนองหมู่9ความเป็นมาของประวัติของกลุ่มนะคะ ขั้นแรกก็ขึ้นอยู่กับตัวเองตั้งชอบทอผ้าปลูกหม่อนเลี้ยงไหมปลูกฝ้ายมาตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยตั้งกลุ่มไปจดทะเบียนที่ พัฒนาชุมชนค่ะค่าผลิตภัณฑ์แรกๆก็มัดมีหน่วยงานของOTOPแกมาส่งเข้าประกวดที่จังหวัดปี 63 นะคะได้อันดับ 3 ของลายบัวตูมค่ะชื่อแบรนด์อยากเป็นจันสายผ้าทอค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มทอผ้าสาวภูไทยบ้านถ้ำเจริญนะคะ สำหรับประวัตินะคะความเป็นมาของกลุ่มทอผ้าเนาะก็คือ จุดเริ่มต้นเลยนะคะทางกลุ่มย้ายๆของเรานะคะก็คือได้ทำเป็นผ้าสบายนะคะแต่ว่าเป็นผ้าเคมีนะคะทางราชการก็เลยมาช่วยในเรื่องของย้อมสีจากดอกดาวเรืองนะคะสีธรรมชาติก็เลยเราก็เลยทำเป็นย้อมครามด้วยแล้วก็ย้อมดอกดาวเรืองด้วยนะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะมีนะคะเป็นเสื้อนะคะกลุ่มลูกค้านะคะที่เป็นสาวๆออฟฟิศนะคะลูกค้าสามารถมาที่กลุ่มนะคะได้โดยตรงหรือว่าติดต่อนะคะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0909249032 นะคะหรือว่าเพจของเราก็คือจิรพัฒน์ผ้าครามนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแถมอิ่มทรัพย์ค่ะ ประธานกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองบ้านศรีวิชัยค่ะ ประวัติความเป็นมาของกลุ่มนะคะ เริ่มต้นที่เราทอผ้าให้ชาวบ้านนะคะ ให้ต้อนรับกฐินผ้าป่า แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานกศน.ค่ะ เริ่มต้น เพิ่นออกมาว่าให้เอาผ้าไปโชว์ที่ ศูนย์ราชการนี่แหละค่ะเลยได้เอาผ้าไปโชว์ทีนี้เอาไปโชว์แล้วก็มีกลุ่มงานต่างๆมาซื้อผ้า แม่ก็เลย มาคิดดูว่าถ้าเราเอาธรรมชาติใกล้ตัวเรามาทำมันจะดีไหม ภูมิปัญญาของแม่ก็เลยไปเก็บใบไม้เก็บอะไรมาทดสอบดูแม่ก็เลยไปนั่งดูโคนโคนนี้สวยจังไปหมักผ้าดีไหมและโคนตรงนั้นแม่ก็ชื่อว่าโคนจินดามณี
สวัสดีค่ะ ชื่อลำพองวันทองนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มสองมือพิมพ์ค่ะ ขออนุญาตแนะนำประวัติเล่าถึงประวัติความเป็นมาของกลุ่มนะคะเกิดกลุ่มสองมือพิมพ์ขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ ก็คือลูกชื่อนายอิทธิกรอินแสงนะคะ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มเป็นผู้คิดริเริ่มนำเอายางพารานะคะน้ำยางพาราสดมาเป็นส่วนผสมในการย้อมเส้นฝ้าย ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ไม่มีใครทำมาก่อนในการย้อมนะคะ สีที่เราจะใช้ย้อมนั่นก็คือขมิ้นน้ำยางพาราสดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเส้นฝ้ายมาลงย้อม อันนี้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าพันคอนะคะ ต่อมาก็จะเป็นผ้าขาวม้า นะคะ